ประสบการณ์ที่ผมหยิบยกมาเล่าให้เพื่อนๆฟังในวันนี้ผมได้หยิบยกอีกหนึ่งอีเมลที่ถูกส่งมาจากเพื่อนๆในช่อง เพื่อนคนนี้ได้บอกเล่าประสบการณ์น่ากลัวในตอนที่เขากับเพื่อนๆได้ไปลองของที่บ้านร้างชื่อดังซึ่งผมคิดว่าถ้าเกิดพูดบอกออกไปว่าบ้านหลังนี้เป็นลักษณะยังไงเพื่อนๆทุกคนต้องรู้จักกันอย่างแน่นอนถึงแม้ว่าเรื่องราวเรื่องนี้อาจจะไม่ยาวมากนะครับแต่ด้วยความที่เป็นเรื่องราวที่เพื่อนๆตั้งใจเขียนอีเมลบอกเล่ากันมาผมก็อยากจะถ่ายทอดเรื่องนี้ออกมาให้ดีที่สุดครับ และอยากให้เพื่อนๆตั้งใจฟังเรื่องนี้กันให้ดีนึกภาพบรรยากาศต่างๆที่ผมถ่ายทอดให้ฟังเพื่อนๆจะได้รู้ว่าเรื่องนี้ก็น่ากลัวไม่แพ้เรื่องอื่นเลยล่ะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องนี้กันรบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์ให้คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วเรามารับฟังเรื่องนี้กันเลยดีกว่าครับ เรื่องราวเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณภูมินะครับ และเพื่อให้ง่ายต่อการเล่าและเข้าถึงอารมณ์ของตัวละครให้ได้มากที่สุดผมขออนุญาตถ่ายทอดว่าผมเป็นคุณภูมิเลยแล้วกันนะครับเรามาฟังเรื่องนี้กันเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับแอดมินผมเองชื่อภูมินะครับ เรื่องที่ผมจะเล่าให้ฟังในวันนี้มันเป็นประสบการณ์จริงๆที่เกิดขึ้นกับตัวผมและเพื่อนๆเมื่อสิบกว่าปีก่อนในตอนนั้นผมยังเป็นวัยรุ่นอายุประมาณ สิบห้าถึงสิบหก ปีเท่านั้นเองครับ เป็นวัยที่เพิ่งเริ่มจะมีอิสระเริ่มรู้สึกว่าโลกใบนี้มันกว้างใหญ่ ก็เลยอยากจะทำให้อยากลองอยากเจอและอยากรู้ กิจกรรมของวัยรุ่นในยุคนั้นก็ไม่แตกต่างจากที่หลายๆคนเคยผ่านมาเท่าไหร่หรอกครับ ไม่ว่าจะเป็นการเตะบอลตอนเย็นๆเล่นเกมตามร้านอินเทอร์เน็ต หรือไม่ก็นัดกันมากินดื่มแถวบ้าน ซึ่งถ้าคืนไหนไม่มีอะไรทำพวกเราก็จะรวมตัวกันเฮฮาตามประสาเด็กบ้านๆที่โตมาด้วยกัน บ้านของผมอยู่ในจังหวัดนนทบุรีนะครับ เย็นวันศุกร์วันหนึ่งหลังจากที่เรียนเสร็จ ผมก็นัดกับเพื่อนสองคนนั่นก็คือเอกกับวิทย์ มาเจอกันที่บ้านของผมเหมือนอย่างที่พวกเราเคยทำกันอยู่เป็นประจำเมื่อมาถึงก็นั่งจับกลุ่มกินดื่มกันที่หน้าบ้านพูดคุยเรื่องไร้สาระบ้างเรื่องจริงจังบ้างรวมถึงเรื่องสาวๆหรือไม่ก็เรื่องรถ และที่สำคัญเรื่องหนึ่งที่จะขาดไม่ได้นั่นก็คือเรื่องราวลี้ลับหรือว่าเรื่องผีนั่นเองครับ ในคืนนั้นหลังจากที่ดื่มกินกันไปได้นานพอสมควรเอกซึ่งเป็นคนที่ชอบเรื่องลี้ลับมาเล่าอยู่แล้วก็พูดขึ้นมาว่า พวกมึงเคยได้ยินเรื่องบ้านร้างแถวปทุมปะ บ้านที่มีบันไดสีแดงน่ะ คำพูดของมันดึงดูดความสนใจของผมกับวิทย์ในทันทีครับ ผมเองก็ยอมรับนะครับว่าเคยได้ยินชื่อเสียงของบ้านร้างหลังนั้นมาอยู่บ้างแต่ก็ไม่เคยคิดที่จะไปเที่ยวดูอย่างจริงจังเอกเล่าให้ฟังว่าเขาเคยได้ยินมาครับว่ามีคนไปที่นั่นแล้วเจอเรื่องแปลกๆบ้างก็บอกว่านับจำนวนบ้านไม่ตรงกันบางคนก็วนกลับมาเจอซ้ำหลังเดิมๆและเหมือนหลงทางอยู่ในเขาวงกตที่น่ากลัวไปมากกว่านั้นคือทุกๆคนจะพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยครับว่าไปที่นั่นแล้วอย่าท้าทายและอย่าพูดลบหลู่โดยเด็ดขาด แต่ทุกคนก็คงจะพอรู้กันดีใช่ไหมครับว่าวัยรุ่นเนี่ยเลือดมันร้อนยิ่งเตือนก็ยิ่งอยากลองมันก็เลยทำให้พวกเราสามคนตัดสินใจกันแบบไม่ต้องคิดมากเลยครับ เอกเสนอว่าให้ใช้รถกระบะของบ้านมันโดยที่ให้ผมเนี่ยเป็นคนขับ เอกนั่งข้างๆเป็นคนนำทางส่วนวิทย์เนี่ยจะนั่งอยู่ในแคปด้านหลัง พวกเราออกเดินทางจากนนทบุรีประมาณสองทุ่มครึ่งครับ เส้นทางที่ใช้ก็ไม่ใช่เส้นทางถนนใหญ่แต่เป็นทางเลาะผ่านชุมชนผ่านซอกซอยเล็กๆยิ่งไกลถึงบรรยากาศรอบตัวก็ค่อยๆเริ่มเปลี่ยนไป ไฟถนนเริ่มน้อยลงเรื่อยๆบ้านเรือนก็บางตาเสียงผู้คนและแสงไฟก็เริ่มจางหายเหลือแต่เพียงความมืดเงียบกับเสียงล้อบดถนนรุกรัง ระหว่างทางเอกก็ต้องโทรถามเพื่อนที่เคยไปนะครับเพราะว่าเส้นทางเขาก็ไม่คุ้นชินสักเท่าไหร่ ข้อมูลทุกอย่างเป็นเพียงแค่คำบอกเล่าปากต่อปากเท่านั้น ในตอนแรกผมเองก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับแต่เมื่อเวลาผ่านไปผมก็เริ่มรู้สึก เหมือนว่าเรากำลังเข้าไปในที่ที่ไม่ควรไป พวกเราขับรถลึกเข้าไปเรื่อยๆจนกระทั่งจุดที่เอกบอกว่าที่นี่แหละกลุ่มบ้านร้างติดกันหลายหลัง ตอนแรกมันก็ดูปกตินะครับบ้านที่เห็นก็เป็นบ้านที่ยังสร้างไม่เสร็จมีแต่โครงและก็ผนังปูนลอกล่อน บางหลังก็เปิดอ้าเหมือนรอพวกเราให้เข้าไป บรรยากาศเงียบสงัดราวกับถูกตัดขาดจากโลกภายนอกเลยครับ พวกเราจอดรถริมถนนหลังจากนั้นก็เริ่มเดินสำรวจ กวาดไฟฉายส่องไปรอบๆได้พบกับบรรยากาศที่น่ากลัวมีฝุ่นหนารวมถึงกลิ่นอับคล้าคลุ้งอยู่เต็มจมูก ผมเนี่ยรู้สึกเย็นวาบขึ้นมาทันทีหลังจากที่ก้าวเข้าไปในบ้านหลังหนึ่งแต่เมื่อเดินสำรวจกันดูรอบๆสักพักใหญ่ๆแล้วทุกคนก็ต่างมองหน้ากันครับแล้วก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่เห็นจะมีอะไรเลย และก็เหมือนเด็กดื้อโดยทั่วไปนะครับหลังจากนั้นพวกเราก็เดินออกมาจากบ้านและตัดสินใจนั่งลงที่ท้ายกระบะเล่นผีถ้วยแก้วกันโดยใช้แก้วน้ำเปล่าวางคว่ำอยู่บนกระดาษที่ถูกเขียนด้วยตัวอักษรภาษาไทยรวมถึงคำว่าใช่และไม่ใช่ ทุกอย่างบนกระดาษนั้นเขียนด้วยลายมือแบบสเปะสปะเลยครับ วิทย์เนี่ยพูดขึ้นมาเสียงดังถามว่ามีใครอยู่ที่นี่ไหม แต่ทุกอย่างยังคงเงียบไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ แก้วที่คว่ำอยู่ก็ไม่เกิดการเคลื่อนที่ด้วยซ้ำ พวกเราได้แต่มองหน้าแล้วก็หัวเราะกัน พูดขึ้นมาว่ากระจอกว่ะมันไม่เห็นมีอะไรเลยผีเผลออะ พร้อมทั้งกินดื่มกันไปด้วยนะครับแต่ถ้าถามลึกๆในใจของผมแล้วมันกลับรู้สึกอึดอัดเหมือนว่ามีใครบางคนกำลังแอบมองอยู่ตามจุดต่างๆในเงามืดของตัวบ้าน เวลาผ่านไปในเมื่อมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับทำให้หลังจากนั้นเวลาประมาณห้าทุ่มพวกเราจึงตัดสินใจว่าจะเข้าไปสำรวจอีกจุดหนึ่งซึ่งเอบอกว่าจุดนั้นลึกเข้าไปอีกจะมีบ้านอีกหลังหนึ่งที่คนพูดถึงกันอยู่บ่อยๆเมื่อได้ยินแบบนั้นพวกเราก็เลยตัดสินใจออกเดินทางกัน ผมเริ่มขับเข้าไปตามทางดินเส้นทางเล็กๆที่มืดสนิท ขับเข้าไปอยู่หลายนาทีเลยนะครับ จนกระทั่งความรู้สึกแปลกๆมันก็เริ่มต้นขึ้น เพราะว่าผมรู้สึกว่าเหมือนว่าพวกเราเนี่ยกำลังขับวนอยู่ที่เดิมครับ ผมจึงรีบหันหน้าไปถามเอกถามว่ามึงแน่ใจใช่ไหมว่ามันคือทางนี้ เอกเนี่ยเงียบไปพักหนึ่งเลยครับพร้อมกับสีหน้าที่ค่อยๆเปลี่ยนไป ก่อนที่จะพูดตอบกลับมาเบาๆว่า กูเองก็ไม่แน่ใจว่ะ สิ้นสุดคำพูดนั้นตอนนั้นเองครับที่ความเงียบเริ่มเข้าครอบงำในรถ เสียงเพลงรวมถึงเสียงพูดคุยก็ค่อยๆเงียบลงเหลือแค่เพียงเสียงลมหายใจเสียงเครื่องยนต์และหัวใจที่เริ่มเต้นแรงขึ้นทุกทีตอนนั้นทั้งสามคนเริ่มที่จะตกใจแล้วครับ ผมเองเนี่ยมองกระจกหลังผ่านเงามืดมองไปรอบๆตัวเพื่อต้องการจะหาทางออก แต่สิ่งที่เห็นมันทำให้หวาดกลัวมากยิ่งขึ้นไปอีก เพราะเหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังเคลื่อนไหวแวบไปแวบมาอยู่ที่ด้านหลัง แต่เมื่อหันกลับไปจ้องมองดูแล้วก็ไม่พบเจออะไร วิทย์เองเนี่ยเริ่มสั่นเพราะว่าเขาเป็นคนที่ปากดีมาตลอดทั้งทาง พูดจาลบหลู่ท้าทายเสียงดัง ทำให้ในตอนนี้กลับเงียบสนิทไม่พูดไม่จาอะไรเลยสักคำ พวกเราหลงอยู่ในที่นั่นนานมากๆเลยครับขับวนไปวนมาราวกับติดอยู่ในเขาวงกต ซึ่งเอกเองก็พยายามหาทางออกเขาพยายามโทรหาเพื่อนอีกหลายคนแต่ก็ไม่มีใครรับสายเลยครับ จนสุดท้ายผมจึงตัดสินใจที่จะจอดรถริมเลียบป่าละเมาะเงียบๆพวกเราคิดว่าควรจะต้องทำอะไรสักอย่าง เรื่องที่เจออยู่ในตอนนี้อาจจะเป็นเพราะว่าที่ผ่านมาพวกเราคงลบหลู่ดวงวิญญาณที่อยู่ที่นี่ และสิ่งเดียวที่นึกออกในตอนนั้นก็คือต้องทำการขอขมาครับพวกเรานั่งนิ่งๆอยู่ภายในรถและต่างพากันยกมือขึ้นพนมพูดขอขมาด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ ถ้าลบหลู่อะไรไปก็ขอโทษด้วยนะครับ พวกเราไม่ได้ตั้งใจครับพวกผมจะกลับแล้วอย่าหลอกกันเลยครับ หลังจากนั้นเวลาผ่านไปประมาณเกือบห้านาทีท่ามกลางความเงียบงันเริ่มมีเสียงลมพัดเอื่อยๆตามมาด้วยเสียงที่ทำให้พวกเราต้องขนลุกไปตามๆกัน ฟึบ ฟึบฟึบฟึบ เป็นเสียงเหมือนมีคนกำลังเดินอยู่ในป่าหญ้ารอบๆตัว ผมรีบหันไปมองด้วยความหวาดกลัว และในแวบหนึ่งผมเห็นเงาคล้ายกับคนกำลังยืนอยู่ตรงซากกำแพงบ้านเก่า ไฟหน้ารถสะท้อนผ่านร่างนั้นแต่แค่พริบตาเดียวก็หายไปต่อหน้าต่อตา เมื่อเห็นแบบนั้นผมก็ไม่รอช้าแล้วครับรีบเหยียบรถออกมาจากตรงนั้นพร้อมกับตะโกนขึ้นมาสุดเสียงว่ากูเจอแล้วกูเจอแล้ว สถานการณ์ตึงเครียดเลยครับเอกไม่ถามอะไรวิทย์ก็เอาแต่นั่งเงียบๆเราขับรถออกมาจากจุดนั้นแบบไม่มีทิศทางเลยครับ แต่สุดท้ายแล้วก็เหมือนฟ้าลิขิต เพราะว่ารถของเรากลับโผล่มาเจอศาลหน้าหมู่บ้านขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่ใกล้ๆกับสามแยก พวกเราตัดสินใจจอดรถอีกครั้งและลงไปกราบขอขมากันทันทีครับ หลังจากที่จุดธูปและขอขมากันเสร็จเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นก็รีบขึ้นรถและขับกลับบ้านในทันทีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในค่ำคืนนั้นเป็นเรื่องราวสุดน่ากลัวที่หาคำอธิบายไม่ได้ และมันทำให้พวกเราเชื่ออย่างสนิทใจว่าเรื่องราวลี้ลับที่เรียกว่าผีมันมีอยู่จริงๆสามปีต่อมาชีวิตของพวกเราก็แยกย้ายกันตามปกตินะครับแต่สิ่งหนึ่งที่น่าแปลกประหลาดคือผมเอกและวิทย์ ต่างเข้าเรียนมหาวิทยาลัยเดียวกัน และที่น่าขนลุกไปมากกว่านั้นคือมหาวิทยาลัยแห่งนี้ตั้งอยู่ใกล้กับหมู่บ้านเดียวกันกับที่พวกเราเคยมาลองของโดยที่ไม่มีใครนัดกันและไม่มีใครบอกกันมาก่อนแต่พวกเรากลับได้มาอยู่ที่นั่นอีกครั้งและอยู่ด้วยกันจนเรียนจบ ในทุกครั้งที่พวกเรามองหน้ากันตอนที่เดินผ่านแถวๆนั้นก็อดไม่ได้ที่จะหัวเราะแห้งๆและได้แต่คิดว่าเพราะพวกเรามาลองของกันที่นี่บางทีพวกเขาก็อาจจะอยากให้พวกเรามาอยู่แถวนี้ก็เป็นได้ เรื่องนี้ถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้หลอนแบบหนังผีแต่สำหรับผมแล้วมันคือความทรงจำที่คงไม่มีวันลืม และนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดที่ผมหยิบยกมาเล่าให้ฟังในวันนี้ครับ ต้องขอขอบคุณอีเมลฉบับนี้จากคุณภูมิมาณที่นี้ด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆเรื่องราวเรื่องนี้ฟังแล้วคิดเห็นว่ายังไงกันบ้าง ส่วนตัวผมเองผมมีความคิดเห็นว่าเรื่องราวของคุณภูมิเป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ฟังดูแล้วผมเชื่อว่ามีเพื่อนๆหลายๆคนต้องเคยประสบพบเจอกันแบบนี้อย่างแน่นอน การที่เราไปลองของในสถานที่ที่ล่ำลือกันว่ามีผีหรือดวงวิญญาณที่ดุและเฮี้ยนอยู่มากมาย บางคนก็ถึงกับเจอเรื่องแปลกๆจนทำให้เสียชีวิตกันเลยก็มีนะครับ แต่เรื่องแบบนี้การลบหลู่แบบนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละคนนะครับ บางคนไม่เชื่อก็คือไม่เชื่อเลยแต่บางคนเชื่อก็เชื่ออย่างสนิทใจ แต่ถ้าถามตัวผมแล้วความเชื่อของผมก็คือการไม่นำตัวเองไปอยู่ในจุดที่เสี่ยงก็คงเป็นเรื่องที่ดีที่สุดแล้วล่ะครับ เพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นว่ายังไงบ้างกับการไปลองของในบ้านร้าง คิดเห็นว่ายังไงคอมเมนต์บอกกันไว้หน่อยนะครับ หากเพื่อนๆคนไหนที่มีเรื่องราวน่ากลัวสยองขวัญแบบคุณภูมิและอยากจะให้ผมนำมาถ่ายทอดให้เพื่อนๆคนอื่นได้ฟังแบบนี้ ส่งประสบการณ์สุดหลอนของเพื่อนๆมาที่อีเมลด้านล่างได้เลยนะครับ และก่อนที่จะจากกันไปรบกวนเพื่อนๆครับ รบกวนช่วยกดไลค์ให้คลิปนี้ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนถึงตอนนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ